ไหมจนเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องราวก็คือพี่เดชาเนี่ยแกไลฟ์สดและแกก็พูดไปเปรยบอกว่าเนี่ยมันมีมูลนิธินะของอินฟูคนหนึ่งเท่าที่ผมรู้มานะแหล่งข่าวอ้างมานะรู้สึกว่าชื่อเนี่ยมันจะไม่ได้ชื่อของอินฟูหลายคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงก็ชื่อมูลนิธิกันจอมพลังแล้วมันจะไม่ได้เป็นกันอยู่ในมูลนิธินี้ได้ยังไงลองฟังที่พี่เดชาไลฟ์สดหน่อย
Entertainment news.
นะครับเพราะเท่าที่ผมทราบมาไม่มีชื่อไม่มีชื่อท่านเป็นกรรมการในมูลนิธินะเท่าที่ทราบน่าจะมีกรรมการสามคนและพวกนี้ก็มาจากแล้ว ลูกน้องของสื่อใหญ่นะครับลูกน้องของรายการดังเป็นคนจัดเตรียมตั้งมูลนิธิกับท่าน นะท่านจึงไม่รู้เลยรับรายรับรายจ่ายเข้ามูลนิธิเท่าไหร่เท่าที่ผมทราบมานะ
Entertainment news.
นะครับถ้าไม่จริงก็ช่วยโต้แย้งด้วยเท่าที่ทราบนะมูลนิธินี่ไม่มีชื่อท่านนะ นะครับ ท่านโพสต์อย่างเดียวแปะลิงก์กสิกรอย่างเดียวนะเท่าที่ผมทราบนะมีทีมงานของรายการดังเป็นคนจัดทำมูลนิธิให้ท่านเสร็จนะ เป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นสื่อ นะครับแล้วก็คนถอนเงินเบิกเงินเท่าที่ทราบไม่น่าใช่ท่านนะท่านจึงไม่รู้นะมีเงินเข้ามูลนิธิเท่าไหร่เพราะท่านท่านไม่ได้ทำคนเดียวท่านมีทีมงานเป็นสื่อใหญ่
Entertainment news.
นะครับสื่อใหญ่เลยนะครับแล้วคนถอนเงินเนี่ยสามคนก็ไม่ใช่ท่านนะเท่าที่ทราบนะ เออท่านไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้น ผมยังสงสัยเลยมีคนถามว่าเอ้ามีเงินเข้ามูลนิธิเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบเลยก็ท่านจะไปทราบได้ไงก็ท่านโพสต์อย่างเดียวแล้วก็แปะลิงก์กสิกรแต่ว่าคนที่มีอำนาจฝากถอนโอนย้ายเป็นเป็นลูกน้องของรายการดัง นะเออนะครับ เออถ้าไม่จริงให้ให้โต้แย้งเลยนะเท่าที่ทราบเป็นแบบนั้นนะท่านท่านเลยไม่รู้ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ นะครับนะเข้าใจว่าท่านไม่ได้
Entertainment news.
ได้เกี่ยวข้องกับการถอนเงิน นะครับ
นี่ฮะ กันจอมพลังและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณกันเจอมรสุมหลายลูกขนาดนี้แม้ว่าเจ้าตัวยืนยันว่าผมก็ตั้งใจจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เกมการเมืองไหม
อืม
อันนี้พูดให้แทนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปออกหน้าแทนนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณกันเคยตั้งข้อสังเกตตรงนี้ตอนที่ถามคุณไอรัชนกแล้วคุณไอรัชนกก็เคยเธอก็เคยตอบบอกไม่ใช่มันคือเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติถูกไหมล่าสุดไม่ต้องอ้อมค้อมเลยหลังจากที่เรื่องราวของคุณกันวันนี้เจ้าตัวเนี่ยลงไปในพื้นที่ศรีสะเกษคุณผู้ชมคงทราบแล้วแต่ผมจะไม่เกินอะไรเยอะๆแล้วขอ
ค่ะ
Entertainment news.
เปิดภาพพี่กันตอนไปพื้นที่
สุรินทร์
เออสุรินทร์สุรินทร์พูดผิดไม่ใช่ศรีสะเกษสุรินทร์ไปช่วยครอบครัวน้องน้ำโขงแล้วก็ไปดูบังเกอร์แต่เรื่องใหญ่วันนี้มันอยู่ตรงที่มูลนิธิของคุณกันจอมพลังคุณผู้ชมครับล่าสุดคือผมอยากให้ดูวันนี้มีพี่ทนายท่านหนึ่งหรือเปล่าเม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทนายนรเศรษฐ์ค่ะ
ทนายนรเศรษฐ์พี่เขาโพสต์เรื่องมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ขอวรรคสำคัญเลยครับนี่ทีมงานอ่ะเปิดเต็มจอครับตอนนี้เรื่องนี้แหละกำลังกลายเป็นเรื่องที่ทำให้กันเองเขาจะต้องอธิบายความทั้งหมด
Entertainment news.
เอกสารข้อ สามสิบเก้า ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ข้อ สามสิบเก้า ที่เป็นประเด็นร้อนเกิดอะไรขึ้นเพราะมีการสงสัยว่ามูลนิธิซึ่งคุณกันช่วยเหลือไปแล้วหลายร้อยล้าน
ค่ะ
ในเอกสารดังกล่าวดูครับเปิดขึ้นมาครับเต็มจอด้วยครับ เต็มเต็มจอเลยครับนี่ครับเมย์
ค่ะ
ช่วยอ่านหน่อยว่าเอกสารฉบับนี้คือเรื่องการตั้งมูลนิธิและมีระเบียบบังคับของมูลนิธิโดยข้อ
Entertainment news.
สามสิบเก้า เขียนไว้ว่าถ้ามูลนิธิต้องล้มเลิกไปโดยมติของคณะกรรมการหรือโดยเหตุใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆอึ้งนะผมอะ แล้วเอางี้ผมก็เชื่อว่ากันนะวันนี้ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจดี
ค่ะ
ผมก็ยังยืนยันตามนี้กับสิ่งที่เขาพยายามได้ทำแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาคือความดีคนมันก็ต้องมีอะแต่คำถามคืออันนี้เป็นเรื่องช็อกสังคมเพราะในเอกสารฉบับนี้อย่างที่เมื่อวานนี้เนี่ยกันเนี่ยเขายืนยันแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องช็อกดอกที่หนึ่งเมื่อกันบอกว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ใช่ไหม
Entertainment news.
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเขายอมรับโดยตรงหลังจากที่ทีมงานเปิดภาพพี่เดชาตอนไลฟ์สดขึ้นมาคู่กันด้วยครับ
Entertainment news.
เราก็เพิ่งรู้เมื่อวานหลังจากพี่เดชากิติวิทยานันท์แกไลฟ์สดว่ามีมูลนิธิของอินฟูไม่ได้ใช้ชื่ออินฟูมาเป็นกรรมการหรือเป็นคนดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานคุณกันก็ยอมรับว่า มีน้องใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ที่ไว้ใจมาเป็นประธานมูลนิธิ
อ่า
แล้วก็คุณกันก็อนุญาตให้ใช้ชื่อ เป็นชื่อมูลนิธิ
ซึ่งในมูลนิธิผมอนุญาตให้ใช้ชื่อผม
Entertainment news.
ค่ะ
โดยตัวประธานก็มีน้องที่มีความสามารถเขามาเป็นประธานปรากฏว่าวันนี้ทนาย นรเศรษฐ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดประเด็นใหม่
อืม
คำถามที่พวกเราชาวบ้านคิดอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะในฐานะที่ก็รู้จักกับคุณกันคนมักจะคิดทันทีว่าถ้ากันเป็นอะไรไปหรือมูลนิธินี้เป็นอะไรไปสมบัติตกอยู่กับคุณธรรมนัสเลยเหรอเพราะคุณธรรมนัสเนี่ยก็มี
อืม ค่ะ
Entertainment news.
มูลนิธิ
ใช่ค่ะ
คำถามว่าแล้วที่พวกเราบริจาคให้กับกัน มันไปอยู่ในมูลนิธิอันนี้แล้วถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นกับมูลนิธิสมบัตินี้จะไปหาคุณธรรมนัสใช่หรือไม่
ค่ะ
ปรากฏเรื่องที่ช็อกอีกดอกหนึ่งที่ตามมาคือซึ่ง วันนี้มีประกาศในทะเบียนมูลนิธิจากกทมเรื่องทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เขาเปิดรายนามครับเมย์ขอดูหน่อยครับรายนาม
ค่ะ รายนาม
รายนามคณะกรรมการ
มีสามคนด้วยกันนะคะ ที่เป็นคณะกรรมการของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ ก็คือชื่อแรกประธานกรรมการนะคะ นางสาวกาญจนาค่ะ ชื่อที่สองรองประธานกรรมการและเหรัญญิกนะคะ นายอภิสิทธิ์ และชื่อที่สามกรรมการและเลขานุการคือนายวิสุนัยค่ะ
พูดกันตามตรงก็คือว่า ก็ไม่มีชื่อกันจริงๆ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขณะเดียวกันนอกจากรายนามชื่อแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ไปดูวันนี้เอาที่คุณกันเนี่ยแกตอบเลยสัมภาษณ์รอบสองก่อนนะครับทีมงานและค้างชื่อว่าถ้าทุกอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับมูลนิธิกันจะต้องไปเป็นของมูลนิธิของท่านธรรมนัส
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้คุณกันเองเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์โดยคุณกันเองบอกถึงสาเหตุที่ว่าอันที่หนึ่ง
Entertainment news.
กันจอมพลังชี้แจงเรื่องมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมเป็นผู้ก่อตั้งจริงๆ
ค่ะ
ผมเป็นคนคิดแต่การที่มูลนิธิ ใช้ชื่อผมก่อตั้ง ก็คือเขาขอเอาชื่อไป
ใช่ค่ะ
ทีมที่มาทำงานเนี่ยเป็นทีมบริหารนะฮะส่วนคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนจงใจจะดิสเครดิตใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ เพราะว่าคุณกันบอกว่าเหมือนจะดิสเครดิตผมหรือเปล่า เพราะผมตั้งใจทำงานและยืนยันว่ามูลนิธิของผมตั้งขึ้นมาช่วยเหลือคน แต่ที่ไม่ใส่ชื่อตัวเองแขวนไว้เป็นประธานมูลนิธิ เพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีผมอยู่บนโลกนี้ สามารถมูลนิธิก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้ และที่ไม่เป็นประธานมูลนิธิ
อืม
เพราะว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งช่วยเหลือชาวบ้านมันก็หมดเวลาแล้ว ยังต้องมาบริหารองค์กรอีก ก็เลยเอาทีมมาบริหารมูลนิธิดีกว่านะคะ
อืม อย่างนี้แล้วกันเขาพูดมีเหตุผล
ค่ะ
การพูดถึงบอกว่าอย่างเป็นองค์กรใหญ่ๆอะเม
ค่ะ
ก็มีอันนี้เขาเอ่ยเลย
อืม
อย่างบางองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเจ้าของขององค์กรนั้นก็ไม่ได้มาเป็นประธานนะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเมก็มีซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณการเองก็บอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่าไอ้เรื่องที่มีข่าวบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ให้มูลนิธิยืมชื่อแต่ผมเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิและผมก็เป็นประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ
อืม ค่ะ
นี่ฮะส่วนทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยคุณกันเองก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับว่าก็มีทีมงานบริหารมูลนิธิอยู่ถ้าฟังจากกันก็มีเหตุผล
Entertainment news.